ที่จะเอาใส่อย่างนี้ครับก็ เอาถุงมือ ครับสำหรับการคัดกรองโดยวิธีการตรวจ หาสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันนี้นะครับ หลักๆ กลุ่มเป้าหมายเราก็คือผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ขายที่จะมา ดำเนินการในช่วงงานฤดูหนาวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาไปถึงวันที่ 10 มกราก็จะเป็นกลุ่มที่เราคัดกรองเบื้องต้นก่อนว่าเป็นกลุ่มที่ กลุ่มเป้าหมายเราจะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่จะมีลูกค้าเดินทางเข้ามา แล้วก็ต้องเปิดหน้ากากในการทานอาหารในระหว่างที่ให้บริการเงี้ยนะครับ กับอีกกลุ่มก็เป็นกลุ่มที่จะมีโอกาสที่จะอยู่กันหนาแน่น แล้วก็ควบคุมกันลำบากหน่อย ก็เช่นโซนที่เป็นบริเวณเด็กเล่นอย่างเงี้ยนะครับที่อาจจะควบคุมกันลำบาก เพราะฉะนั้นกลุ่มเนี้ยเพื่อให้ผู้ที่จะเดินทางเข้ามาสบายใจให้เกิดสร้างความมั่นใจอย่างมากที่สุดเนี่ยเราก็เลยได้มีการตรวจในกลุ่มนี้ ถ้าเกิดว่า อยู่ในกลุ่มที่ตรงตามเกณฑ์ก็จะเชิญเข้ามาที่จะตรวจเก็บตัวอย่างจากเดินหายใจ เพื่อส่งตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อเลยนะครับ ก็ด้วยวิธีมาตรฐาน แล้วก็ผลก็จะทราบในช่วงค่ำๆวันนี้ ก็เพื่อสร้างความมั่นใจก่อนที่จะเริ่มมีงานในวันที่ 30 ธันวาในวันพรุ่งนี้ครับผม